เอ้พี่ม่ยินดีแต่ยีเอเมื่อวานก้ามสี้าเเก้ายังไมก้ยลืมโอ้หอน้ำเลมาเ้าเชื่ออาพร้อมกันไปเลยเข้าไปอาพร้อมกันทุเลยทวันไทยอาพร้อมกันหทุกคนเลยห้องเดียวลยนะสิบสองสาเลย กันบ้าไม่เอาเดี๋ยวๆพอมีคนนี้คนที่ตอบเลย่อไปกแบบนั่งซาเอาเอาเก้าอี้เกงมานั่งขงังพี่อนะนา้าจัดดีสุด ใส่แก้ทีแบบออกให้ไ่อยมอ่ะครูบอกให้เข้านอนกันได้แล้วนะคะไปนอนกันได้แล้วค่ะนช้าอนเช้าะโหอช้ีเอ ใครเป็นคนรักใครเป็นคนรักใครแอ็นคนลักใครเป็ัคนรักนั่นแหละกระไร